ดูเล่นอะไรกัน คืออะไรคืออะไร คืออะไรลูก คืออะไร ฮะ คืออะไร น้ำเหรอลูก ก็ให้ ยอดมากเลยใส่ไหมรถใส่ไหมใส่ไหมนั่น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 วิ่ง นี่ ยอดมากเลยอ่ะ รถใส่รูนี้มั่งรถใส่รูนี้มั่ง ใส่รูนี้มั่ง นั่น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  วันนี้มีวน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 ด้านล่างด้วยนะ มีวนวนวนด้านล่างด้วย วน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 ด้านล่างมา วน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  ยอดเลยอ่ะ สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด ใส่ไหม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  วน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 ใส่ไหม โอ้ สุดยอดจริงๆ โอ้วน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  วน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 โอ้มันสุดยอดจริงๆเลย เหนื่อยไหมอ่ะ เหนื่อยไหม นะโมมาแล้ว ยอดจริงๆเลย ครับอ้าวเราเล่นดินทรายแล้วครับตอนนี้ครับมาครับเล่นดินทรายครับ เอาลงลงเลยลูกอัพเป็นไหมเนี่ยหนึ่งสองเปิดแมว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 เป็นรูปอะไร รูปอะไรลูก
ใส่
โอ้เป็นรถไฟครับท่านผู้ชมครับ โอ้นะโมเป็นอะไรครับ
มาที่นี่ที่ลูกจะได้เย็นๆกันบ้าง
อืมโอ้ยมีบล็อกเยอะแยะเลย บล็อกเยอะแยะเลย มีหัวโหลกดำด้วยเนี่ย หัวโหลกดำอยู่กับแม่เนี่ยโอ้ ซอมบี้เปล่า หัวโหลกดำมาเลย
มาดู
อ๋อ นี่คืออะไรเนี่ยภูเขาเปล่า มีบันไดขึ้นมาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้บอกพังไปแล้วครับ อ๋อ เยอะแยะเลยของเล่นเยอะแยะเลย นี่มีหัวโหลก หัวโหลกตรงนี้เดี๋ยวใส่ไปก่อน ครับ
ลุงครับ
ครับ
จะหมอ
นะ
จะหมอเรือ
สมอเรือมีด้วยเหรอนี่
นะโม ไอติม
ฮะ
แม่ทำไอติมแล้วอ๋อใจเย็นๆครับเอาไป
ตอนนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวว่าที่มันไปทางไหน